สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันอาทิตย์ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางฟาร์มเราหรือ Goldenbetta Station นะคะ มีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิดชนิดฟรุตเกตนะคะ ทุกโซนในร้านไม่ว่าจะเป็นโซนคาเฟ่ โซนปลา โซนผลิตภัณฑ์ โซนแพ็คของ ออฟฟิศของเราทั้งหมดอีก สาม สำนักงาน และอีก สี่ คลังสินค้านะคะ ตอนนี้ทางร้านเรานะคะ ยังคงปิดหน้าร้านอยู่นะคะ แต่ยังคงจะรับออเดอร์ทางออนไลน์เท่านั้น ซึ่งเราจะเริ่มรับออเดอร์นะคะ วันพุธที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ เพราะคุณลูกค้าเรียกร้องมาเยอะมากในเรื่องของผลิตภัณฑ์และก็ปลาป่วยที่เกิดขึ้น เรื่องที่สองนะคะ พนักงานเราที่เป็นพนักงานต้อนรับอยู่ในโซนคาเฟ่ โซนปลา และโซนผลิตภัณฑ์ พนักงานทุกคนได้รับการตรวจโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ เป็นจำนวน สอง รอบนะคะ ไม่มีใครพบในเรื่องของการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่เรายังคงยกการ์ดสูงและยังคงปิดหน้าร้านเหมือนเดิม แต่จะทำการรับออเดอร์และส่งของทางออนไลน์เท่านั้น เพราะฉะนั้นหากใครผลิตภัณฑ์ใกล้หมดให้สำรวจให้ดีแล้วให้สั่งนะคะ สั่งได้ตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ เราจะทยอยแพ็คของส่งค่ะ ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าจะติดปัญหาเรื่องการขนส่งที่ล่าช้าหรือไม่ เพราะตอนนี้ขนส่งก็มีปัญหาหลายเจ้าค่ะ แต่เราจะทำให้ดีที่สุด ผลิตภัณฑ์ที่ออกจากเราไปให้มั่นใจได้นะคะ เพราะพนักงานที่ได้รับการตรวจโควิดทั้งหมดแล้วนะคะ จะใส่แมสสองชั้น ใส่เฟสชิลด์อีกชั้น ใส่ถุงมือ แพ็คของก่อนที่จะมีการส่งออกผลิตภัณฑ์นั้น เราได้มีการพ่นยาฆ่าเชื้อตามในคลิปทั้งหมดแล้ว และก่อนมีการนำของแพ็คใส่กล่อง ก็จะมีฉีดพ่นแอลกอฮอล์อีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากที่ท่านได้รับของแล้ว จากไปรษณีย์ก็ดีจากขนส่งใดๆก็ดีนะคะ ให้วางของทิ้งไว้ก่อน แล้วเอาแอลกอฮอล์ฉีดที่กล่องด้วยนะคะ เพราะจากทางเรานั้นมั่นใจได้เลยว่าไม่มีเชื้อปนเปื้อนไปแน่นอนค่ะ เรื่องที่สามนะคะ เรื่องการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นในแอปพลิเคชัน Goldenbetta ใน ไลน์ My Shop หรือใน Shopee นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะเราทำการปิดระบบการขายทุกอย่างไว้เอง วันอังคารนี้จะเปิดทำการขายทุกระบบอีกครั้งค่ะ เรื่องที่สี่ สำหรับท่านที่ต้องการซื้อขายปลาในแอปพลิเคชันนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ทางทีมงานจะเร่งถ่ายรูปแล้วลงแอปพลิเคชัน หากไม่ทันใจให้สอบถามมาทาง ไอ ดี ไลน์ ใส่ at sign นำหน้าแล้วพิมพ์ว่า Goldenbetta เราจะบันทึกรายการความต้องการสั่งซื้อปลาแต่ละประเภทของท่านลงในบันทึกรายการของเราทั้งหมดค่ะ ส่งช้าอย่าว่านะคะ ถ่ายรูปไม่สวยอย่าว่ากันนะคะ เพราะคุณลูกค้าหลายท่านสั่งทิ้งไว้เยอะมากค่ะ เรื่องที่ห้า ให้แอดไลน์ไว้เลยค่ะ ไอ ดี ไลน์ใส่ at sign นำหน้า แล้วพิมพ์ว่า Goldenbetta ช่องทางนี้จะเป็นการตอบกลับที่ตรงและถึงกลุ่มลูกค้ามากที่สุดแล้วค่ะ เรื่องที่หกนะคะ ปลาคุณลูกค้ามีอาการป่วยเยอะมาก ตัวเมย์นั้นจะเร่งทำคลิปนะคะ และวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ทุกตัว รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ควรจะมีติดบ้านเอาไว้เลย ในช่วงที่อะไรก็ไม่แน่นอน อย่างในช่วงนี้ทั้งในเรื่องของการขนส่งสินค้าต่างๆนะคะ และจะรีบทยอยอัพลงใน YouTube แล้วก็ส่งผ่านให้ทุกคนทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ เราจะเปิดรับออเดอร์ทางออนไลน์และส่งของทางออนไลน์นะคะ วันพุธที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะคะ สามารถสั่งสินค้าและสอบถามเพิ่มเติมทิ้งไว้ได้เลยค่ะ การฆ่าเชื้อของเราไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแต่ละโซนของการทำงานรวมถึงผลิตภัณฑ์เองนะคะ มั่นใจได้ว่าทำการฆ่าเชื้อและมีการอบเพิ่มอีก สาม วันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะในเรื่องนี้ เอาเป็นว่า safe zone ที่เราทำความสะอาดและที่ทำงานของเรานี้สะอาดและปลอดภัยกว่าเดินออกจากประตูบ้านแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้หากปลาใครมีอาการป่วยนะคะ ก็ให้ถ่ายคลิปนะคะ เดี๋ยวสอบถามไว้ทาง ไอ ดี ไลน์ ค่ะ ทางเราจะทยอยตอบเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ท่านเตรียมตัวสั่งผลิตภัณฑ์ เพื่อใช้กับปลาของท่านให้ถูกต้องนะคะ รวมถึงบทความต่างๆ ที่อยากให้คนเลี้ยงได้เข้าใจถึงหลักการเลี้ยงและไม่ทำให้ปลาของท่านนั้นติดเชื้อเพิ่มจากการเลี้ยงที่ไม่ถูกวิธีนะคะ สำหรับเรื่องปลานะคะ ทางเราจะรีบถ่ายรูปถ่ายคลิปลงให้ท่านเลือกได้เยอะที่สุดนะคะ